สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสี่คนอีกครั้งในรายการสวยตามสั่ง
สวยตามสั่ง Makeup
แม่ อก สี่สิบแปด เอว สี่สิบหก สะโพก สี่สิบแปด
โอ้โห คนหรือต้นไม้
ใช้รองเท้าห้าสิบสี่
ไอตินโตเหรอ ไม่ต้องตก
อันนี้ผมคลาสสิกหน้าก็คลาสสิกนะเห็นไหม
ก็คืออะไรแก่นั่นเองนะคะส่วนอันนี้หน้าเป็นอะไรไม่ได้คลาสสิกนะคะ
แก่นั่นเอง
หน้าเป็นอะไรคะ
ตายค่ะตายแล้ว
แก่
สบายใจโดนอีกแล้วนะ
จริงๆน้องเบิร์ดเขาทำผมเก่งนะคะ
โอ๊
จริงๆก็เห็นผลงานแล้วป่ะผลงานเป็นทรงโชว์กิฟ
ย โซกิฟติดกิฟแล้วทำไมโชว์เป็นแผงออกมาเลยค่ะ
น้องเบิร์ดรวย
กลัวไม่แน่นค่ะจะบอกว่ามันนานแล้วนะคะตอนนี้เริ่ม
ไม่ เอานานแล้ว
ปรับเปลี่ยนเป็นทรงผมสวยขึ้นนะ
เป็นยังไงคะ
ทรงสวยขึ้น
เป็น
โชว์กินมากขึ้น
กิฟเอามาวางเลย
ไม่ติดกิฟใช้อะไรการกล้วยกันเอา
พี่หอม
พร้อมไหม
เดี๋ยวเราจะให้น้องเบิร์ดสาธิตการทำผมพี่ขวัญหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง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 มันสวยเกินไป
ทำไมพี่ขวัญ หนูกิฟเรียงสวยมาก
การ
โหยงหน้าแบบไหน
โยงหน้า
โหยงหน้าสังเกตว่านี่คือโหยงหน้าไม่ใช่โหยงหน้าตรงนี้นะอันนี้คือคางทูมค่ะ
โยง เอาไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเหนียงค่ะ
อ๋อเหนียงใช่ไหมครับ
หมูสามชั้นไหมคะ
ขอปากกาเมจิกด้วยค่ะขอปากกาเมจิกด้วย
ใครเกิดปีเสือมาคะทีมงานอยู่ไหนเอ่ย
ทำไมคะ หน้าน้องจริงๆหน้าน้องเขาคล้ายๆกับรองเท้าแตะนะยาวๆ
ทำไมคะ
เป็นล้อแตะ
หน้ายาวๆปาก
สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นทรงกึ่งแฟชั่นนะครับดังนั้นนะครับวันนี้จะทำผมข้างหน้านะครับเป็นริ้วๆนะครับแล้วก็หวี ฉีดด้วยสเปรย์นิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับแปรงผมนะครับเป็นสามส่วนเหมือนเราถักเปียก้างปลาธรรมดานะฮะ คนนะครับเราอาจจะเอามาข้างหน้าก็ได้นะครับหวังว่าทุกคนคงชอบนะครับทรงนี้นะครับเป็นทรงที่ทำง่ายแล้วก็ ทำเร็วด้วยนะครับไม่แต่ว่า
สบายใจ
แต่ว่าแต่ว่าตื้อพี่ขวัญเนี่ยอันเนี้ย
เออ
ยังเรียบกว่าหน้าน้องเบิร์ดอีก
โอ
โอ้ย้
ย
อย่าว่าตีนพี่ขวัญตีหนูก็เรียกว่า